ตอนนี้ก็อยู่บริเวณฮะพระปรางสีเทพนะครับ อยู่บริเวณเขาคังในนะครับ <laughs> ทีแรกก็จะมา เช็คอินด้านบนนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าที่นี่ ห้ามขึ้นแล้วนะฮะ ท่านใดที่บอกว่าจะมาขึ้นที่บริเวณเขาคัง ในหรือเขาคังนอกนะครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ห้ามขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่ง <laughs> โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูแล้วกัน ซึ่งเป็น มหัศจรรย์มากฮะมหัศจรรย์มาก ซึ่งเราลองจินตนาการครับเป็นพันปีแล้วก็ ที่นี่ก็เขาเรียกว่า ทรายหรือหินทับถมเอาไว้ นะ คือมนุษย์เมื่อพันกว่าปีอะลองคิดจินตนาการว่าขนอิฐขน นี่มาได้ยังไง เอาเป็นว่าแค่ผมจะเดิน เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เดินไปอีก2 กิโล <laughs> ผมนี่ลมจับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว